นั่นไงนั่นไงนั่นไงต้องเปลี่ยนเป็นอะไรครับดูดอะไร
ดูดพลังงาน
ดูด
พลังงานค่ะ
พลังงานเออ
จะต้องตอบอ่ะ
ข้อนี้ละผิดนะครับก็เจอแล้วตอบข้อสองเช็คก่อนข้อสามบอกว่า
ตอบ
เจ็ดหกสิบสี่เจ็ดสาม
D dog คือการหลอมเหลวจริงหรือผิดจริงหรือจ้อจริงหรือจ้อ
จริงจริงจริง
จริง
เก้าสอง
จริง
จริงไม่จ้อจริง
เจ็ดหนึ่งเก้าเก้า
ไม่จ้อ
ไม่จ้อ
สองแปดเก้าสามเจ็ดเก้าสี่สองหกเก้าห้า
อ่ะข้อสี่ E เป็นกระบวนการเปลี่ยนสถานะจากแก๊สเป็นของเหลวจริงหรือจ้อ
หกเก้าห้าเก้าสี่ สี่ สอง
จริงจริง
จริงจริง
ห้า
ไม่จ้อ
จริง
นั่นแหละ
จริงไม่จ้อ
เออจริงไม่จ้อจริงไม่จ้อนะครับผม
เจ็ดสองสิบสอง
อ่ะ ดูนะครับ
สิบสอง สิบสองสอง
เอ๊ะ
คุณกบค่ะแล้วข้อ
ยี่สิบสิบสอง
อันนั้น
สิบสี่
สามหก
ครับ
อะค่ะ
ข้อที่หกกระโดดข้ามมาก่อนแป๊บหนึ่งเพราะข้อนี้มันลิงก์กับข้อเมื่อกี้ข้อที่สี่ยังไม่ได้ทำมา ต่อไปเนี่ยจะเป็นข้อสิบสี่ละ ข้อสิบสี่เนี่ยมันจะมีเรื่องใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกเรื่องหนึ่งนะครับอันนี้ผ่านไปเลยนะจดไม่ทันไม่เป็นไรดูกบส่งให้จดครับข้อสิบสี่ ข้อสิบสี่เนี่ย ครับว่าไงลูก
แล้วแล้ว C คืออะไรครับ
C ช่างมันเถอะโจทย์มันเขียนผิดเชื่อสิว่าโจทย์วาดผิด เพราะมันลูกศรเดียวกันครับมันลูกศรเหมือนกันหากให้กบตอบ C นะหากตอบตามรูปนะก็ต้องบอกว่า C คือการหลอมเหลวเหมือนกันนั่นแหละ
สิบแปด
แต่ครูคิดว่าโจทย์อ่ะเขาต้องการให้มันควรให้ C มันคนละข้างกันแต่โจทย์เขาเขียนเป็นแบบนี้ไง
หกสี่ถ้าหกสี่สี่หก
โจทย์วาดผิดช่างมันแต่มันมีคำตอบแล้วก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะแต่คำตอบก็คือจบ
แปดหกเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดถ้าเจ็ดสามยี่สิบ
นะครับ ข้อสิบสี่มาดูข้อสุดท้ายครับตั้งใจลูก
สี่หกสองสอง
มันมีคำคำหนึ่งที่หนูยังไม่ได้รู้จักครับคือคำว่าความดันไอ
สองหก สอง สองสี่ สี่สองแปดสี่สองแปดเป็น
โจทย์บอกว่าสาร A
เก้าหนึ่งเก้าสองแปดเก้าสามเจ็ดถ้าเก้าสาม
B และ C มีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลดังนี้
เก้าสามเก้าสองสิบแปดเก้าสองสิบแปดสองห้าเป็นเจ็ด
C มีแรงยึดเหนี่ยวโมเลกุลมากที่สุด
เจ็ดสองสิบสี่เจ็ดสามสิบเอ็ดเจ็ดสองสิบสี่
มากกว่า A ซึ่งมีแรงยึดเหนี่ยวปานกลาง
สิบสองหกหนึ่งหกหกหกสิบสอง
และ B มีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลน้อยที่สุดจากตรงเนี้ย
หกหนึ่งหก สิบสี่ ที่สองหนึ่งสองสิบที่
ตรงนี้คุณต้องไม่พลาดนะบางคนดูเสร็จแล้วแล้วคุณงงไม่ไม่ได้นะครับ
หก หกสามสิบสองหกสามสิบแปดหกหนึ่งหกหกหก
ฮะ C มากสุด B น้อยสุด A ตรงกลางจากแค่ตรงนี้หนูบอกครูกบได้ไหมครับว่า A B C
หกสอง หกสองสิบสอง เจ็ดสองสิบสาม
มันคือสารที่มีสถานะอะไรกันบ้าง
สี่สี่สี่สองแปดสี่สอง
A เป็นอะไร
สอง
เอเป็นของเหลว
สอง
A
ครับ
หกหก
เหลว
เป็น
สองสอง
ครับ
ของเหลว
เป็น
หกสามสิบ
ค่ะ
ของเหลว
หกสี่สี่
B เป็นอะไร
หกสามสิบแปด
ครับแก๊สครับแก๊สค่ะ
เออ B
เป็น
เจ็ด
เป็น
ก๊าซก๊าซ
สองเจ็ด
แก๊สครับ
ก๊าซแก๊ส
หนึ่งเจ็ด
ผม
แก๊ส
สี่
ดีมาก
ก๊าซก๊าซ
แข็งครับ
C
ของแข็งครับ
C
สี่
เออ
ของแข็งค่ะ
C เป็นของแข็งอ่า
สี่หนึ่งสี่สี่สองแปดสี่สามสี่สองสี่สี่สี่หก
จากตรงนี้นี่คือสิ่งที่เราต้องได้
หกสี่ไม่เก้าสี่
อ่านปุ๊บรู้ปั๊บเห็นไหมนี่ทำผู้กบสอนรู้เรื่องถูกปะนะภูมิใจ
สาม
<laughs> มาดูกันสาร A มีความดัน
สี่สามสิบสอง
I ต่ำกว่าสาร C เพิ่มนิดนึงครับความดัน I คืออะไร
สี่สองแปดสี่สองแปดสอง
ความ
หนึ่งสามสองหก
ดัน I ก็คือ
เปลี่ยนสองถึงนะ
ความดันที่เกิดจากไอระเหยหรือสารที่อยู่ในสถานะแก๊สครับ
สี่สอง เป็นแปดสองสี่หกสองยี่สิบสี่แปดสี่สองสอง
ความดันที่
ห้าสิบ
เกิด
สี่สี่
จาก
หก
สารที่อยู่ในที่
เก้าห้าสี่สิบห้าเก้าห้าสี่สิบห้า
อยู่ ใน ส ถา
เก้าหกเก้าสี่เก้าเจ็ดหกสามเก้าเจ็ด
นะ แก๊ส
เก้าหกห้าสี่เก้าหก
หมายความว่าอะไร หมายความว่าอะไรครับ สารไหนที่มีแก๊สมาก
ห้าสี่สอง
เพราะว่ามีความ
ที่
สิบสองเจ็ดแปดสิบสี่สิบ
ดันน้อย
เออ
สองเจ็ด
เดี๋ยวหากสารนั้นมีแก๊สมาก
สิบสองแปด
หนูว่าความดันจะมากหรือน้อยอ่ะ
สิบสองเจ็ด
มาก
สมมติ
แปดสิบสี่
ครับ
เออ สมมติคุณมีหลอดทดลองอยู่ แล้วคุณเอาหลอดทดลองเอาฝาปิด เอาฝาปิดไว้ ปิดให้นิดๆให้เอาเอายางหนังกระติกมารัดนะแล้วปรากฏว่าในแก๊สเนี่ยในหลอดเนี่ยมันมีแก๊ส
แปดห้าสี่